Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ลอรีเอะแบบกางเกง รุ่น Ultra Slim ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ โฟมล้างมือเอเซนส์ออร์แกนิก
กลับมาแล้ว Hollywood Game Night Thailand เดี๋ยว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  เอ่อขอโทษนะครับผมเอ่ออยากจะทราบว่าคุณใช้น้ำหอมอะไรครับเดินผ่านผมแล้วหอมเชียว
ไม่ได้ใช้น้ำหอมอะค่ะ
ไม่ได้ใช้น้ำหอมเหรอ
มีของดีกว่านั้น
มีอะไรดีเอามาโชว์สิ มาอย่ามาเขินอย่ามาทำเขินเดี๋ยว กลิ่นที่ได้ตะกี้นี้มาจากโชกุบุสึโมโนกาตาริขวดนี้เหรอเนี่ย โอ้ยถึงว่ามันหอมแบบธรรมชาติจริงๆนะครับกับการใช้ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริเพราะสกัดจากพืชธรรมชาติรับรองหอมสดชื่นช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่มดูสุขภาพดีผมว่ากลิ่นตะกี้นี้ อ๋อใช่ใช่กลิ่นเดียวกัน กลิ่นเดียวกัน พี่บอกให้กลิ่นนี้ติดกลับบ้านไปเงาหัวไม่มี เงาหัวไม่มี
ไม่จับ
อ้าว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  แล้วตอนจอดรถมึงเดินขึ้นไปกับกู เกมต่อไปของเรานะครับตอนนี้คะแนนเขานำไป ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แล้วนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าต้องตามแล้วนะอ่ะแต่อันนี้ไม่แน่นะถ้าความจำคุณดีแล้วคุณจำของเพื่อนได้ด้วยเนี่ยนะคุณมีสิทธิ์แซงได้เลยนะครับกับเกมตอบมาเป็นตับ
ทันทัน ครับ ครับ
วิธีการเล่นนะฮะหัวหน้าทีมยืนตรงนี้
ครับ
นะครับหัวหน้าทีมจะเห็นคำที่ขึ้นที่ทีวีแบบนี้ลูกทีมที่เป็นดาราสามคนจะยืนหนึ่ง สอง สามแบบไหนก็ได้นะครับพอคำที่ขึ้นมามันจะถูกแบ่งเป็นหมวดหมู่พยัญชนะ
จ้า
สมมติว่ากอไก่ขึ้นมาปุ๊บก็ต้องใบ้ทำท่าและพูดได้แต่ห้ามพูดคำว่าไก่
อ่า
มันออกไข่ไก่ นะครับอันนี้คนที่ทำกับข้าว กุ๊ก ไก่กุ๊กต้องต้องย้ำคนแรก
ต้องทวนด้วยโอ้โห
วนไปเรื่อยๆพร้อมแล้วเข้าประจำที่ครับเชิญ
ไม่เท่าไรหรอก
นี่ก็ได้ ของพวกคุณนะครับจะได้ คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะดอเด็กดอเด็กล้วนๆพร้อม เตรียมตัว เริ่ม
ผู้หญิงเรียกตัวเองว่า เดียน อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งใกล้ๆกัน เดียนก็อีกอย่างหนึ่ง
แล้วเดียน
ผู้หญิง
ดิฉันดิฉัน
อ้าวดิฉัน
ที่บิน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 เป็นเครื่องเครื่องเครื่อง
โดรนโดรนดิฉันโดรน
โดรน ดิฉันโดนต่อไป
ลูกเล็ก แดง
เด็ก
เด็กครับ
ดิฉันโดนเด็ก
เออต่อไป
ปั้นจันทำไมทำอย่างนี้
ดุ
อีกอัน
ดุดา
เออ
ดิฉันโดนเด็กด่า
เออดิฉันโดนเด็กด่า
ยุเมื่อล้านปีที่ผ่านมาสูญพันธุ์ไปแล้ว
ดึกดำบรรพ์
สูญพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้ว
ไดโนเสาร์ดิฉันโดนเด็ก ด่า ไดโนเสาร์
เออ ตอนเด็ก
ตัวเด็ก
นี่ก็ทำท่า
สามสามพยางค์
เขาเรียกว่าอะไร
ดัดจริต
อ่ะ
ดัดจริตเออ
ต่อต่อ
ดิฉัน โดนเด็ก ด่าไดโนเสาร์ดัดจริต
เออ
เดิน
เดิน
ดิฉันโดนเด็กด่าดัดจริตเออดิฉันโดนเด็กด่าไดโนเสาร์ ดัดจริตเดิน
เออ
ไม่ปลอม
ดุกดิก
เออ
ดิฉันโดนเด็กด่าไดโนเสาร์ ดาจริตเดิน เดินดุกดิก
เออ
อ่ะ สัตว์อะไรสัตว์ที่มันอยู่ในนรก
เดรัจฉาน ดิฉันโดนเด็กด่า ไดโนเสาร์ อะไรนะ <laughs> ลืมของตัวเอง ดัดจริต
อ่ะ
อ้าวลืมตัวเองแล้ว เดิน
อ่ะ
ดุกดิก
สัตว์อะไรสัตว์ สัตว์ในนรก
อะไรวะ เดรัจฉาน
อ่ะ
เอ อ
อยู่ในห้องเวลาคนตายเข้าไปในห้องไหน
ดับจิตหมดเวลาโอเคเข้าที่กลับไป
โอ้ยเยอะมากเยอะมาก
น้องอะต้องใบให้ดี
เราติดที่คำแรกเลยนิดนึง
มันมันเรียกได้ว่านี่ครับคือตัวอย่างของการทำแบบทีมเวิร์กช่วยกันพยายามช่วยกันนึกช่วยกันแบบว่าใบ้คำออกมาทางนี้ได้ไปทั้งหมดเก้าคำคูณสองเท่ากับสิบแปดบวกเก่ายี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้นำไปแล้วสามสิบเก้าต่อเก้า เข้าที่เลยพวกคุณ
โอ้ย
ได้หมด
โอ้ยตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้ย ทำไมต้องมายืนตรงนี้ทำไมต้องมายืนตรงนี้ กำลังใจมาเต็มครับคุณหญิง
อย่ากวนสมาธิอย่ากวนสมาธิ
พร้อมนะครับของพวกคุณนะครับพยัญชนะที่ขึ้นต้นด้วยออ่างออ่างทั้งนั้นพร้อม เริ่ม
อ้วน
อ้วน
อม
อม
อ้วนอม
โอเค
อ้วกอ้วนอมอ้วก
พูดได้นะฮะ
รสชาติดีอะค่ะ รสชาติดี
รสชาติดี อร่อย
อร่อยถูกต้อง
อ้วก
อ้วน ไอ้ อ้วนอยู่ตรงนี้
อ้วนอมอ้วก
อร่อย
อร่อย
อร่อยเออ
เด็กโรงเรียนตัวเล็กๆเด็กตัวเล็ก
อนุบาลเออ
อ้วนอมอ้วก อร่อย อนุบาล
เออ เร็วเร็วเร็ว
ตรงข้ามกับหนาว อออ่าง
ออ่าง
อบ
ไม่ใช่
อากาศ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 
อุ่น อ้วน อ้วนอมอ้วก อร่อย อนุบาล อุ่น
เออ
ของผู้ชาย
เฮ้ย
ของผู้ชายหลุดเป็นน้ำของผู้ชาย ออ่างออ่าง
ออ่าง ออ่างเขาเรียกว่า
น้ำของผู้ชายน้ำอะไรมีตัวอะไรมีตัวอะไร
ออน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 
ไม่ใช่ ออ่าง
ไปผสมกับไข่ผสมกับไข่
อสุจิ
เออ
อ้วน อมอ้วกอร่อย อนุบาล อุ่น อสุจิ
โอเค
เออ
มันรู้สึกแบบ
อาย
อีกคำหนึ่งก่อนอายอ่ะ
อับอาย
เออ
อ้วน อมอ้วก อร่อยอนุบาล อบอุ่นอุ่น อสุจิ อับอับอาย
เออ
เป็นพวง
เป็นพวง
หมด หมดเวลา กลับที่ครับกลับที่ เนี่ย เวลาผมเอาคิดเกมใสๆมาให้พวกคุณเล่น แล้วคุณก็คิดมากกันน่ะ
แต่ละคำเลยมันแบบไม่ไม่ไม่มีใครคิดมาก
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยเนี่ย
อะไร คุณหอยทำอะไรครับ
อับอาย
อับอาย แต่ว่าทีมนี้ได้ไปแพ้คุณแค่คำเดียวข้อเดียวเท่านั้นได้ไปแปดคำคูณสองแล้วกับสิบหกบวกไก่เก้านะครับตามมายี่สิบห้าต่อสามสิบเก้าแล้ว เกมสุดท้ายที่จะตัดสินนี่คุณผู้ชมเราบอกเลยนะครับว่าต้อง action มากๆชื่อเกมว่าใบ้ให้ท่าเดี๋ยวกลับมาดูสักครู่เดียว
เกมตอบมาเป็นตับนะคะเกมนี้เนี่ยทางทีมเราเนี่ยได้คำศัพท์ที่เป็นออ่างนะคะซึ่งแต่ละคำนี่ก็พีคมากๆเลยทำให้แบบถ้าใบ้บางทีก็อาจจะต้องพีคนิดนึงเพราะว่าต้องการให้คนในทีมมาตอบได้นะคะก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะถ้าแบบตลกมากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ